แผนพัฒนาคุณภาพโรงเรียนปีการศึกษา 2567 โครงการคอมพิวเตอร์เพื่อนักเรียนโรงเรียนที่ขาดแคลน โรงเรียนบ้านปอพานเคยรับการจัดสรรงบประมาณเมื่อปี 2554 ในการจัดซื้ออุปกรณ์คอมพิวเตอร์จำนวน 11 เครื่อง อายุการใช้งาน 12 ปี ปัจจุบันคอมพิวเตอร์พังชำรุดทรุดโทรม ไปตามอายุการใช้งาน นักเรียนต้องได้ใช้คอมพิวเตอร์ 1 เครื่องต่อ 4 คน เป็นความยากลำบากในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนเป็นอย่างมาก วัตถุประสงค์ของโครงการ 1. เพื่อเพิ่มโอกาสทางการศึกษาให้กับนักเรียน และโรงเรียนที่ขาดแคลนชุดอุปกรณ์และคอมพิวเตอร์ 2. เพื่อส่งเสริมกระบวนการจัดการเรียนรู้และยกระดับคุณภาพการศึกษาผ่านการใช้คอมพิวเตอร์ เพื่อให้ผู้เรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนทั้งทางด้านทักษะวิชาการ ทักษะชีวิต และทักษะอาชีพไปพร้อมกัน 3. เพื่อผู้สอนและผู้เรียนมีเครื่องมือที่สามารถเข้าถึงสื่อดิจิทัลในการบริหารจัดการเรียนรู้และแหล่งเรียนรู้จากทั่วทุกมุมโลก กลุ่มเป้าหมายของโครงการจำนวนนักเรียนป.4 ถึงม.3 และคณะครูทุกท่านรวมจำนวน 73 คน การดำเนินงาน 1. ประชุมปรึกษาหารือสร้างความเข้าใจกับคณะครูและบุคลากร ช่วงเดือนมิถุนายน 2566 2. เสนอโครงการเพื่อขอรับการสนับสนุนช่วงเดือนกรกฎาคม 2566 3. การระดมทุนช่วงเดือนสิงหาคม 2566 ถึงเดือนกุมภาพันธ์ 2567 4. ดำเนินการจัดซื้อเครื่องคอมพิวเตอร์ครบชุดพร้อมใช้งานช่วงเดือนมีนาคมถึงเดือนเมษายน 2567 5. ดำเนินการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนจัดอบรมแนวทางการจัดการเรียนรู้ในชั้นเรียนสำหรับนักเรียนป.4 ถึงม.3 ช่วงเดือนพฤษภาคม 2567 6. โรงเรียนดำเนินการสอนตามแผนการจัดการเรียนรู้ที่จัดไว้ตลอดปีการศึกษา 2567 ตั้งแต่ภาคเรียนที่ 1 เป็นต้นไปช่วงเดือนพฤษภาคม ถึงเดือนกันยายน 2567 7. ติดตามและประเมินผลการเรียนรู้ตามแผนการจัดการเรียนรู้สำหรับนักเรียนป.4 ถึงม.3 ช่วงเดือนกันยายนถึงเดือนตุลาคม 2567 8. สรุปและรายงานผลการดำเนินการเดือนตุลาคม 2567 งบประมาณในการดำเนินกิจกรรมโครงการ จำนวน 13 รายการ เป็นงบประมาณทั้งสิ้น 243,010 บาท แผนการดำเนินกิจกรรมทั้งหมด 8 กิจกรรม มีคณะครูและบุคลากรทางการศึกษารับผิดชอบครบทุกกิจกรรม
ซึ้งใจในพระคุณที่หนุนนำ เหนื่อยยากตรากตรำท่านนี้ทำด้วยน้ำใจ อุตส่า สรรหาร้อยวาจาแทนได้ ซาบซึ้งน้ำใจขอยกมือไหว้ขอบคุณ ซึ้งใจในพระคุณที่หนุนนำ เหนื่อยยากตรากตรำท่านนี้ทำด้วยน้ำใจ อุตส่าห์สรรหาร้อยวาจาแทนได้ ซาบซึ้งน้ำใจขอยกมือไหว้ขอบคุณ
โรงเรียนบ้านปอพานขอขอบคุณครับ
โรงเรียนบ้านปอพานขอขอบคุณค่ะ